สวัสดีครับ ชาวผู้ติดตาม follower ช่องอ่อนแก้ว Channel ทุกคนนะครับผม ก็คลิปนี้จะมาอัปเดตฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ประจำนัดที่ 5 ฤดูกาล 2022-2023 นะครับ เกมที่เชลซีบุกไปเยือนทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันฉายานักบุญนะครับ และผลสกอร์ออกมาเชลซีบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแพ้ไป2-1 เชลซีได้ประตูนำก่อนจากราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ แต่ก็โดนทีมเซาท์แฮมป์ตันที่เป็นเจ้าบ้าน ยิงคืน 2 ประตูรวด แล้วก็แซงชนะเชลซีได้ 2-1 ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับผม แล้วพอมาครึ่งหลังก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ ก็จบเกมผลสกอร์เซาท์แฮมป์ตันชนะเชลซีได้2-1 เกมนี้รูปเกมเชลซีแย่มากครับผม สู้ไม่ได้เลย สู้เซาท์แฮมป์ตันไม่ได้เลย แล้วก็เผลอๆผลงานอาจจะแย่กว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำมั้ง ทีมแมนยูที่ว่าผลงานลุ่มๆดอนๆผลงานแย่ ยังสามารถบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ยังสามารถชนะได้ แต่เชลซีบุกไปเยือนแล้วแพ้ ก็นี่ครับ ทีมรัก หลายๆคนอาจจะเห็นโลโก้สโมสรกลับด้าน เพราะผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ ใช้กล้องมือถือใช้กล้องหน้าถ่าย ก็เดิมพันกับตัวเองไว้อยู่แล้วครับ เตรียมเงินมาละ 100 บาท ทีมรักแพ้บังคับหยอดกระปุกออมสิน 100 บาท เสียตังค์อีกแล้ว แพ้เดิมพันเสียตังค์ให้ตัวเองอีกแล้ว ก็ยอมครับผลงานไม่ดี แพ้ก็คือแพ้ครับ ยอมรับ ใครอยากล้อก็ล้อเลยครับ เชิญ ยอมรับครับว่าผลงานทีมไม่ดี ขาดกองหน้าที่มีประสบการณ์ครับผม ก็คือกองหน้าที่ลงเล่นในเกมเนี้ยอามันโดรโบยาก็ยังเป็นดาวรุ่งอายุแค่ 20 เองยังไม่มีประสบการณ์ และกองหน้าที่ออกสตาร์ตตั้งแต่นาทีแรกอะไคฮาแวร์ตอะก็คือไม่ใช่กองหน้าอาชีพ ก็ยอมรับครับ สภาพทีมไม่สมบูรณ์ ตัวหลักก็เจ็บไปหลายคน แพ้ก็คือแพ้ครับ ใครจะล้อก็ล้อเลยครับ เชิญตามสบาย